ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้มาคุยกันเรื่องเรื่องนางวิสาขาอีกสักครั้งเมื่อแล้วหรือย่างเรื่องนางวิสาขาในในหนึ่งที่เราคุยกันเรื่องเรื่องที่เรียกว่าพุทธบูชามหาเตเชวันโตตอนนี้มาคุยถึงว่าการที่นางวิสาขาบูชาพระพุทธเจ้า ทำลายอารมณ์มิจฉาทิฏฐิของพ่อผัวสีได้ด้วยเป็นที่น่าแปลกใจบรรดาท่านพุทธบริษั <c oughs> ทอินางวิสาขาเป็นประโสูดาบันแต่ว่าได้ผัวทึ่มีศาสนาต่างกันคือเป็นผัวตระกูลของผัวนี่เขานับถือศาสนาชีน คำว่าเชนในที่นี้ก็ได้กับพระแก้ผ้าเวลานี้ยังมีอยู่ในประเทศอินเดียความจริงในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นในโลกมีขณาจารย์อยู่มากเขาก็ประกาศตนว่าเขาเป็นพระอราหารันต์ไ้แต่ว่าศาสนาเชนนี้มีความต่างจากศาสนาอื่นทั้งหมด เมศาสนาอื่นๆคณาจารย์อื่นๆที่ประกาศตนว่าเป็นพระอระหันต์แต่ถ้อว่ายังมีผ้านุ่งผ้าหม่มศาสนาเชนในครับประกาศว่าด,ดีกว่าศาสนาทุกศาสนาต้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่มีผ้านุ่งผ้าหม่มเขาเลิกกัน เขาถือว่าเขาไม่มีทรัพย์สินศาสนาอื่นที่ถือว่าเป็นอรหัตผลยังมีความโลกยังมีผ้านุ่งผ้าข่มนี่เขาเอาดีกันแต่แค่ข้างนอกธรบรรดาท่านพุทธบริษั <c oughs> ทสำหรับศาสนาเชนนาเจลกในสมัยนี้ยังมีในประเทศอินเดียความจริงคนในประเทศอินเดียสุนับถือศาสนาเชนมาก ว่าน,นิยมการแก้ผ้าแล้วก็น่าเรื่มใสเขาอยู่อย่างหนึ่งศาส,สนานี้จะเป็นฤดูร้อนก็าตามจะหนากวก็าตามหนาวแสนหนาวยังไงก็าตามเขาจะไม่ยอมนุ่งห่มผ้าเป็นขาดมีความอดทนเป็นกรณีพิเศษแต่การกระทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกงประชิดกล่าวบอกว่าไม่ใช่เป็นความดีนัก หรือว่าเป็นการทรมานกายเกินไปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาอเทอ่ยวดีทางกายกันแม้ความจริงก็น่าคิดถ้าเราจะจะเอานักบวชที่ไม่น่องผ้ามากมากรายสักร้อยสองร้อยรายนี่น่ากลัวจะดูพิลึกชอบกน อาตมาเคยไปเห็นเขาเหมือนกันเมื่อปีพศ .2492 มีโอกาสไปประเทศพมา่าเมื่อทำกิจในประเภทประเทศพม่าเสร็จก็ไปอินเดียในขณะนั้นที่ไปก็ปรายกฏว่าเป็นเวลาฤด,ดูการที่เขาลอยบาปกันที่แม่น้ำคงคาเจ้าหน้าที่ฝ่ายมะกุเทศ พาไปที่แม่น้ําคงคาคือเป็นต้นกระแสน้ําน้ําไหลแรงมากเขาถือกันว่าคนได้อาบน้ําในแม่น้ําคงคาและเป็นการลอยบาปความจริงคําว่าบาปนี้แปลว่าความชั่วแต่ของเขาลอยกันได้ใครอาบน้ําในแม่น้ําคงคาแล้วบาปคือความชั่วมันก็หมดไป เวลาคนที่ตายแล้วเขาก็ต้องเผาใกล้ๆแม่น้ำคงคาเมื่อเผาแล้วก็ศพและ่านเพลิงทั้งหมดกระดูกกระเดกทั้งหมดโยนลงไปในแม่น้ำคงคาให้ไหลไปตามกระแสน้ำคนตายจะได้หมดบาปจะได้ไปสวรรค์ความจริงถ้าเป็นเช่นนั้นได้ไมั้ก็น่าดูเหมือนกันก็น่าจะทำบาปกันมากมาก เพราะว่าเราลอยบาปทิ้งไปชะได้แล้วบาปมันไม่มีแต่ว่าองค์สมเด็จพระจินสีไม่ได้กล่าวอย่างนั้นท่านบอกว่าความดีหรือความชั่วมันจะมีขึ้นมาได้เพราะเพราะสายการกระทาของเราเป็นปัจจัยเราทําความชั่วจะลอยเท่าไหร่น้ํามันก็ไม่สามารถจะไหลกระทุ่งความชั่วออกจากใจของเราได้เพราะความชั่วมันอยู่ที่ใจ ถ้าว่าเราทําความดีเข้าไว้ก็ไม่มีกระแสน้าที่ไหนที่เจอทุ่งความดีจากใจของเราออกไปได้ในองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเทศมีเหตุมีผลพอจะกล่าวกันไปทีพิจารณาเรื่องเรื่องศาสนานี้ถ้าสมมติว่าคนที่เขาปฏิบัติตนไม่เคารพอยู่ในศีลห้าประการ ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำลายชีวิตชาวบ้านทำราชาวบ้านให้เดือดร้อนชอบลักชอบขโมยชอบยื้อแย่งความรักชอบโกหกหมดเท็จชอบดื่มสุราเมรัยทำจิตใจไม่ให้ตั้งอยู่ในฐานะที่ดีและไปลอยบาปในเวน,น้ำคงคานี้อันนี้สายเดิมมันจะเปลี่ยนไปไหม ความจริงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปไปเห็นแขกประเภทใดที่มีความชั่วไปลอยบาปในแม่น้ำคงคากลับมาแล้วแกก็ทำความชั่วตามเดิมและดีไม่ดีก็จะทำมากกว่าเดิมเพซะอีกเพราะถือว่าลอยบาปได้แล้วเพราะบาปเก่ามันไม่มีทำใหม่ต่อไปก็ไปลอยเสี้ยใหม่บาปมันก็หมดไป แล้ยิ่งแบบนั้นไปเวลาจะตายเวลาเขาเผาก็ศพโยน,นไปในแม่น้ำคงคาก็ากลายเป็นผู้หมดบาปก็ความคิดเห็นแบบนี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัทในนรกจึงมีคนมากมากกว่าสวรรค์เพราะความเข้าใจผิดนี่ตอนนั้นที่ไปเที่ยวที่แม่น้ำคงคาก็ไปเจอนักบวชในศาสนาเชน ตัวกระใหญ่โตหน้าดูแก้ผ้าถือสำงามเอาขี้วัวทาตัวทั้งหมดนั่งอยู่ที่ต่อไม้นั่งเฉยๆคนที่เขาไปลอยบาปกันมีจำนวนพันจำนวนหมื่นมากมายเหลือเกินนับไม่ไหวไม่มีโอกาสนับเวลาเขาขึ้นมาจากลอยบาปแล้วเขาก็คลายเข้าไปหาพระเชนพระแก้ผ้า เอามือแตะขี่วัวที่ตัวนิดหนึ่งแล้วก็มาแตะที่หน้าของตนอย่างนี้เชืย่อลอ,อยบาปแล้วบำเพ็ญกุศลเป็นกรณีพิเศษนี่พระระแบบนี้มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมโลรกาะเยตรรัสเป็นพระพุทธเจ้าเขานับถือกันนี พ่อผัวหรือผัวของนาวิสาขาก็นับถือศาสนานี้เขาไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินาสีบรมศา,ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจา้าเวลาที่นาวิสาขาไปอยู่กับพ่อผัวแม่ผัวก็แก็ก็กกกกสแสดงจิตเมตตาราณีเช่นลูกแพะมันจะออกลูกลก็พาคนใช้ไปช่วยปรถมพยาบาลเป็นต้นแล้วันหนึ่ง และทุกๆวันมีพระในศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพลไปบินบาบาดแวะเข้าไปที่บ้านนั้นไม่มีใครเขาใส่บารเพราะเขาไม่นับถือพระพุทธศาสนาเขานับถือแต่ศาสนาเชนพระแก่ผาวันหนึ่งปรากฏวน,นาวีสาขากำลังเลี้ยงพ่อโวอยู่ พราเพราะว่าบิดาของท่านสั่งไปว่าให้กินให้เป็นสุขนอนให้เป็นสุขนั่งให้เป็นสุขยืนให้เป็นสุขอย่างนี้เป็นต้นหลับให้เป็นสุกวาหมายความว่าถ้าอยากกินแล้วก็ให้ผัวแล้วพ่อผ nose, ัวกินก่อนตัวกินที่หลังมันก็เป็นสุขการนั่งให้เป็นสุขก็จะอย่านั่งดังข้างหน้าผัวหรือพ่อผัวอย่านั่งหลังผัวหรือพ่อผัวจนนั่งข้าง ย่นไม่ได้ไม่บางหน้าของท่านนอนให้เป็นสุกกระไมความว่าก่อนจะนอนเสียงใดที่จะต้องปฏิบัติน้ําใช้น้ําบริโภคเครืองจะเสียสิ่งที่สามีจะใช้จัดให้เสร็จอย่างนี้เวลานอนลงไปมันก็สบายอย่างนี้เป็นต้นไอการตื่นให้เป็นสุกกระไม้ความว่าต้องตื่นก่อนสามีเสมอ ทำกิจที่จะต้องทําเพื่อสามีให้ครบถ้วนหงข้าวหงปลาให้ครบถ้วนอย่างนี้ก็เรียกว่าเตือนเป็นสุขอย่างนี้เป็นตัวอย่างท่านสอนมาสิบอย่างด้วยกันแต่ไม่ขอนำมาอธิบายในที่นี้มาวิสาขาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของบิดาเป็นอย่างดีวันหนึ่งปรากฏว่าพ่อผัวกำลังบริโภคอาหาร นางวีสาขากำลังเลี้ยงอาหารพ่อผัวปรากฏว่ามีพระท่านมาเดินบิณฑบาตรอรับบาตรที่นาบ้านปกติบ้านนี้ก็ไม่มีใครเข้าใส่บาตรกันแต่ว่านางวีสาขาเห็นพระเข้าวันอื่นไม่เห็นเห็นไม่กันแต่ว่าไม่มีจังหวะจะพูดเมื่อเห็นเวลาที่ท่านเดินผ่านไปเสร็จแล้ว วันนี้ปรากฏว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบาทเทียบแก้วมายืนรอรับบาดเวลาที่นาวิสาขาอยู่ก็กำลังเลี้ยงพ่อผัวพอดีนาวิสาขาจึงหันมือหน้าไปยกมือขึ้นนมาเสกการยกมือไหว้พระบอกว่าพระคุณเจ้าข้านิมนม์โปรดบ้านอื่นเถอาเจ้าข้าบ้านนี้ไม่มีใครเขาใส่บาดเพราะเขากิงของเก่ากัน คำว่ากินของเก่าก็หมายความว่าท่านบ้านนี้ที่จะเป็นเศรษฐีขึ้นมาได้มีเงินมีทองมากก็เพราะอาศัยการบำเพ็ญทานการกุศลไว้ในชาติก่อนแต่ว่ามาชาตินี้ไม่ทาทานการกุศลต่อไอ้ที่รวยขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยผลคุณทานในการก่อนให้ไว้ในชาตินี้ไม่ทำต่อไปชาติหน้ามันก็จน นวิสาขายังบอกว่าเขากินของเก่ากันขอพระคุณเจ้าได้โปรดปฏิื่นเถิดพระเจ้าค่ะการกล่าวว่าจะเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านพ่อผัวโกรธขึ้นมาแต่ทันทีหาว่านาวิสาขาแกล้งแกล้งกล่าวว่าแกกินของเก่าคือกินอุจาระ นี่เป็นส้นดานของคนอันดาพานแกก็เป็นานามขับไล่นางวีสาขายออกจากบ้านให้กลับไปสู่บ้านของตนนางวีสาขาย,ยิ่งกล่าวเปลี่ยนว่าเวลามานี่ไม่ได้มาเองไปขอมาในเวลาที่จะมาพ่อก็ตั้งพราหมณ์แปดท่านเข้าไว้เพื่อเป็นตุลาการชำระความ ก่อนที่จะไปก็ต้องเป็นเป็นความกันก่อนเมื่อนางชนะคดีเมื่อนางแพ้คันเนี่ยดีนางจะไปหรือว่านางคณะชนะคดีแล้วนางอาจจะไปก็ได้ก่อนจะไปก็ต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนอยู่ๆจะมาไล่กันอย่างชนิดไม่มีเหตุไม่มีผลอย่างนี้ไม่ได้นี่นาวิสาขาว มีปัญญามากอย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นผู้บูชาพระพุทธเจ้าเป็นเโสดาบันบูชาองค์สมเด็จพระิชิตมารทั้งพระพุทธพระธรรมระสงด์ทำมาบูชามาหาปัญโยทำไมอย่างนั้นบูชาพระพุทธเจ้ามีเดชอํานาจมากแล้วก็บูชาพระธรรมมีปัญญามาก <c oughs> ตอนนี้มาเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ทำยังไง ตาพ่อผัวแกเป็นคนดือ้อแกก็เลยบอกว่าไม่เอาละอยู่ไม่ได้ต้องไปนวิสาขาก็บอกว่าฉันยังไม่ไปถ้าจะไปต้องชำระคดีกันเสียก่อนถ้ามีความผิดจริงก็จะไปตามคำไล่หรือเมื่อบริสุดแล้วก็อาจจะไปก็ยังได้ แต่ก่อนจะไปก็ต้องให้ชำระความให้รู้ว่าใครมันถูกมันผิดเสียก่อนจากนั้นนางยินได้เชิญพรามไปคนมาเป็นตุลาการพ่อผัวก็กล่าวขาจทย์เป็นโจทย์นี่กล่าวโทษนางวิสาขาว่านางวิสาขาประนมามบรตัวกินของเก่าคือกินอุจาระ ท่านพรามนั้งแปก็ถามนาวีสาขาวว่านางกล่าวอย่างนั้นจริงหรือนางบอกว่าคำกล่าวว่ากินของเก่าในกล่าวจริงแต่ไม่ได้หมายความมากินอุจาระคำว่าของเก่าในที่นี้ก็หมายถึงว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ที่ท่านมหาเศรษฐีมีคือพ่อผัวมีก็อาศัยบุญบารมีก็เคยกันให้ทานการกุศลในการก่อนเขาไว้ แต่ในชาตินี้กลับมาเป็นคนใจแคบไม่บริจาคทานจะนั่นการบริโภคอาหารด้วยทรัพย์สินที่มีอยู่ก็เป็นทรัพย์สินที่เกิดจากบุญบาร,รมีเก่าเมื่อบุญบาร,รมีเก่าให้ผลมาแล้วถ้าไม่สร้างใหม่ก็ชื่อว่ากินของเก่าให้หมดไปชาติใหม่ก็จะกลายเป็นคนจนในข้อน,นี้นาวิสาขาแก้แล้วพ่อผัวก็จำนนได้เหตุผล ต่อมาแกก็หาเรื่องต่างๆนานาจะไม่ขอนำมากราวเพราะเวลามันจำกัดเป็นอันว่าพ่อผัวแพ้นางวิสาขาตอนนี้เองแพ้คดีเขาเส้แล้วเมื่อแพ้คดีแล้วนางวิสาขาก็สั่งบริวารทั้งหมดให้เตรียมเข้าของที่นำมาจากบ้านกลับบ้านไม่ยอมอยู่ในสถานที่นี้ ว่าคนในที่นี้เป็นคนไม่ชาทิฏฐิมีความเห็นผิดไม่นิยมในการบำเพ็ญทางกองการกุศลเราอยู่ด้วยไม่ได้เราจะไม่อยู่เราจะไปและมีนิสัยไปอันตพานไม่มีเหตุไม่มีผลคราวนี้ชักยุ่งพ่อผัวเป็นคนไม่ดีนี่ตัวมีความผิดถ้าลูกสะพ้ยไปคราวนี้นั่นเสียใหญ่ เสียใหญ่ไม่ใช่เสียเล็กเสียความเป็นผู้ใหญ่เสียลูกสะใภ้ที่มีความงามแล้วลูกชายก็จะมีความรู้สึกเป็นยังไงความจริงเรื่องนี้แปลกเรื่องานางวิสาขานี่ไม่เคยกล่าวถึงสามีเลยกล่าวเรื่องพ่อผัวกับตัวนางวิสาขาเท่านั้นเป็นเรื่องน่าแปลกเข้าใจว่าสามีคนจะเป็นคนดีไม่ขัดใจพัญญา เมื่อพัญญาจะทำอะไรเรื่องเป็นความดีแล้วก็ไม่เคยขัดใจจึงไม่มีเรื่องกันเมื่อนาวิสาขายเยินท่านพ่อผัวคัดค้านก็ไม่ยอมบอกว่าจะไปอยู่ไม่ได้บ้านจังไรนี่อยู่ไม่ได้ท่านพ่อผัวก็อ่อนวอนนาวิสาขาจึงได้วางเงื่อนไข บอกว่าถ้าจะให้อยู่ก็อยู่ได้แต่ต้องอนุญาตให้บำเพ็ญกุศลในาศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็นิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่บ้านนี้ได้นิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้านนี้ได้จึงจะยอมอยู่ไม่เช่นั้นอยู่ด้วยไม่ได้ไอตาพ่อผัวแกแพ้คดีเขาแกก็ต้องยอมทุกอย่างฉะนั้นนาวิสาขาบอกว่าวันพรุ่งนี้ ฉันจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาถวายทานพร้อมด้วยพิสุสงห้าร้อยพ่อผัวก็ถามว่าจะปฏิมน์ที่ไหนล่ะระยะมันไกลมันทางกันตั้งห้าร้อยโยต์ไปไหวหรือนวีสาขาบอกไม่เป็นไรไปได้ไม่ต้องไปองค์สมดเด็จพระจอมไตรพร้อมไปด้วยประสงค์ไม่ต้องไปนิมนต์ที่วัดนิมนต์ที่นี่ก็มาได้ ฉะนั้นนาวีสาขาจะงําดอกไม้ทุกเทียนมาตั้งไว้ที่กลางแจ้งในที่สูงอาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมไปได้วยพระอรีย์สงห้าร้อยลูกให้มาฉันปัตาหารและแสดงว่าธรรมเทศนาโปรดที่บ้านในวันพรุ่งนี้พ่อผัวนั่งมองดูก็นึกว่านาวีสาขานี่น่ากลัวจะสติไม่เคยดี อะไรแกอยู่ที่นี่พระอยู่ไกลตั้งสี่ร้อยห้าร้อยยน์นั่งนิมนต์อยู่ตรงนี้พระจะรู้ได้ยังไงแต่ก็นิ่งเขาไว้ในใจไม่กล้าพูดเพราะแพ้เขาดีเขาแล้วขืนพูดไปไปเดี๋ยวเขาจะปรับเขาอีกมันจะลำบากเมื่อนางมีสาขาตั้งใจจะนิมนต์พระ ือพระพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านบรรดาพระอาเจลกทั้งหลายคือพระเชนแก้ผ้าึ่งเป็นเจ้าหัวใจของท่านเศรษฐีจึงได้พากันมาในวันนั้นถึงห้าร้อยรูปด้ยกันเหมืกันมาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งแล้วเรียกท่านมหาเศรษฐีมาบอกว่าจงอยู่ที่นี่จงอยากเข้าไปหาพระพุทธเจา้าคือพระสมณะโคดม เป็นนั้นว่านั่งล้อมไว้บังคับใจนี่เขามีอำนาจเหนือหัวใจกันเอ <c oughs> ่นางวิสาขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะสัญญามีกันไปแล้วว่าจะทําบุญกับพระพุทธเจา้าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงสเสด็จมาเวลาที่นางวิสาขาจะถวายทานก็ให้ไปเชิญพ่อผัวมาพวกเดรถ,ถีไม่ยอม อาเจนลกไม่อยอมออกอยาไปท่านพ่อผัวก็บอกว่าสั่งคนใช้มาบอกให้นางวีสาขาถาวายทานเองก็แล้วกันพ่อไม่ว่าอะไรพ่อไม่มีกิจที่จะต้องปฏิบัติพระห้าร้อยรูปเหมือนกันนางวิสาขาก็ไม่ว่าอะไรถาวายทานกับพระพุทธเจ้าเสร็จเมื่อพระกับพระพุทธเจ้าฉันเสร็จต่างก็พากันจมูธนา ในตอนนี้พระพุทธเจ้าจะเทศนางวิสาขาบอกว่าขอให้พ่อผัวมาฟังเทศบรรดาพระอาเจลกทั้งหลายแบบนั้นบอกเราเหล่านั้นบอกว่าห้ามไปแต่ว่าตอนนี้นางวิสาขาไม่ยอมบอกว่าไม่ได้ขอให้บิดามาฟังเทศให้ได้ถ้าบิดาไม่มาฟังเทศก็จะไม่อยู่บ้านนี้ เพราะว่าความดีไม่ปฏิบัติจะอยู่ร่วมกันไม่ได้คราวนี้ทำยังไงละแพ้ก็ดีถ้าไม่มาฟังเทศเขายาไปนี่มันก็ต้องมาฟังแต่ก่อนที่จะมาฟังไม่ถูกวางเงื่อนไขแบบนั้นพราะเจรลกทั้งหลายก็บอกว่าจะฟังก็ได้ต้องกั้นม่านเจ็ดชั้นและชั้นท่านอยู่นั่งหลังมา่านชั้นที่เจ็ดจะได้ไม่ได้ยินเสียงพระสมณะโคดม เวลาเทศเพ่อผัวยังสั่งมาบอกว่าไม่เป็นไรฟังก็ได้ให้นางวิสาขากั้นม่านทั้งเจ็ดชั้นนางวิสาขาก็ทําเห็นไม่เป็นของแปลกอํานาจพุทธบาร,รมีของพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าจะต้องเอาเชน,นะถ้ามีคาดเสถียีได้ นี่พ่อผัวชื่อว่ามีคาราเศษฐีตอนต้นลืมบอกไปเมื่อนางวิสาขากั้นม่านเจ็ดชั้นแล้วให้พ่อผัวมานั่งหลังม่านชั้นที่เจ็ดตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นอุปนิสัยเขามีคาราเศษฐีจะได้ประสูนาปฏิผล องค์สมเด็จพระทศพลก็สแสดงลีลาพระธรรมเทศนาจับใจเป็นกรณีพิเศษถึงแม้ว่ามีคาละเศษฐีจะนั่งอยู่หลังม่านชั้นที่เจ็ดแต่องค์สมเด็จพระบรมโลกระเช้ก็เทศให้ฟังชัดมีสำเนียงอันภัยราะเป็นกรณีพิเศษจับใจมีคาละเศษฐีมาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเทศไปแกก็ขยับเลื่อนข,าาข้ามาเข้ามั่นมาทีละชั้นจากชั้นที่เจ็ดเป็นชั้นที่หกจากชั้นที่หกเป็นชั้นที่ห้าจากชั้นที่ห้าเป็นชั้นที่สี่นักนกเข้าทนไม่ไหวอยากจะเห็นหน้าองค์สมเด็จพระมหามุนีมากเพราะเสียงเพราะเท่ก็เพราะพูดก็เพราะเข้าใจง่ายจับใจได้เกินอยากจะเห็นพระพักพระพุทธเจ้า จึงได้เปิดม่านทะลุม่านชั้นที่หนึ่งออกมาเห็นองค์สมเด็จพระบรมศาส,สดาพร้อมบริจับพันรังสีรัศมีหกรายการรูปร่างไม่เกะกะรุ่มร่ามยุมย่มยำมือนก็พระอจ,จรกปรากฏว่ามีความเรื่มใสเป็นพิเศษเข้าไปหมอบกราบไหวองค์สมเด็จพระบรมเชษฐ์อยู่ที่หน้าพระตักที่หน้าตักนะ ล่อพระตักเขาให้แล้วดีไมด่ดีจะเป็ล่อประตักเข้าจะอยู่ง <c oughs> แล้วองค์สมเด็จพระประทีตแก้วให้เทศเท้ตรงกับบุอุปนิสัยเป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรพอเทศจบกป็ปลากฏว่าท่านมีคาเศเสฐีได้บรรลุประโสดาปฏิผล เป็นพระอญญายบุคคลในพระพุทธศาสนามีความมั่นใจในคุณพระพุทธธรรมประสงค์มีสินห้าเป็นสมุทเฉดคือทรงสินห้าเป็นปกตินิรบันดาท่านพุทธบริษัทการเป็นประสูดาบันนะครับเป็นกะเพียงเท่านี้เป็นของไม่ยากคือมีความเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์คำว่าเคารพนี่หมายความมาปฏิบัติตามคำสอนด้วย ตอนที่ปฏิบัติตามคำคำสอนก็คือทรงศินห้าบริสุทธิ์สําหรับครวัตสําหรับพระเ,เองก็ทรงศิงของตนให้บริสุทธิ์แล้วมีจิตประกอบเป็น,นเมตตามีมพระนิพพานเป็นเบื้องหน้าคือยึดนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อท่านมีคาเรเสถีฟังเทศจบได้บรรลุประสงดาปฏิผลก็รู้สึกตนว่าตนเองนี่โง่ไปสิม,มาก ไม่รู้จักของดีมันพบของดีไม่งามเมื่อขวานบินเพราะอย่างนั้นโบราณนั้นอกว่าพบไม้งามเมื่อขวานบินแต่ความจริงแค่บินไม่ถึงกับขวานพังยังใช้ได้นึกขอบใจในบุญคุณของนาวิสาขามหาอุบาสิกาจึงโดยเข้าไปกอดนาวิสาขาความจริงลูกสะพ้ยนะ นี่ถ้าหัวถ้าลูกชายเข้าใจไม่ดีแล้วก็ประตุบตับเอาแย่เมื่อเขาเ้าไปกอดนอนหัวผ้าตักนางวิสาขาเปิดผ้าขอดื่มนมกินนมลูกสะใภ้ยอ้การกินนมลูกสะใภ้ไม่ใช่แสดงความเจ้าชู้แสดงตัวว่าตัวเป็นลูกของนางวิสาขาเรียกนางวิสาขาว่าแม่ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่เคยเรียกนางวิสาขาว่าลูกหรือนางวิสาขาลูกวิสาขาไม่เคยเรียกเรียกนางวิสาขาว่าแม่ที่แกเรียกแบบนี้ก็เพราะว่าอาศัยความดีที่นางวิสาขาให้แกเข้าถึงพระรัตนตรยัยเป็นพระโสดาบนันฉะนั้นนางวิสาขาจะแด้นมว่ามีสา,าขามีคารมาตา มีสั์ต่อท้ายเชื่อเดิมว่านางมีสาขาแล้วต่อท้ายว่ามีคาลมาตาจึงแปลเป็นใจความว่านางมีสาขาผู้เป็นมิมานดาเขามีคา,าเดเศษฐีซึ่งเป็นพ่อผัว <c oughs> <c oughs> นีน่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาถ้ามีคา,าเดเษฐีก็เลยเลิกคบกับอาเจลก พระแก่ผ้าที่ไม่มีความดีมานับถือองค์สมเด็จพระจินาศีบรมาาศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าบำเพ็ญบาร,รมีร่วมกับนางวิสาขาตลอดมาอิระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาะการที่นางวิสาขาเอาชนะจิตใจ,จพ,อพ่อผู่ทึ่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้ ก็เพราะอาศัยนางวสาขาเคาขรพในองค์สมเด็จพระจอมตรท,ที่เรียกกันว่าพุทธบูชามาหาเชตชวันโตการที่นางวิสาขามีเดชมีอำนาจมีคาราเศรษฐีซึ่งเป็นพ่อผัวยอมกลัวนางวิสาขายกย่องนางวิสาขาให้เป็นแม่ก็เพราะว่าน,นางวิสาขาบูชาพระพุทธเจ้ามีอำนาจด้วยอำนาจของความดี ไม่ใช่อำนาจความกดขี่ข่มเหงพ่อผัวไม่ใช่อย่างนั้นแ้านางวิสาข,ขาที่จะมีปัญญาเช่นนี้ได้ก็เพราะอาศัยธรรมะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส์สันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศโปรดรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ปัญญามันยังได้เกิด ในความดีมีความสุขที่เกิดขึ้นในบ้านได้ทำคนที่มีจิตใจต่างกันให้มีใจเสมอกันได้ก็เพราะอาศัยการบูชาคุณพระรัตนตรัยเป็นสำคัญนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุท่านการบูชาพระพุทธเจ้าจึงชื่อว่ามีเดชอำนาจมากอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องพุทธบูชามาหาเตชวันโตของนางมีสาขามาหาอุบาสิกามีมากมายไปยิ่งปานนี้ถ้าจะกล่าวกันไปทั้งปีก็ไม่จบก็จะของดไว้แต่เพียงเท่านี้ในวันต่อไปก็จะขอนําเรื่องราวของนางสามาวาดีทั้งจากเขาอยู่ในประเภทพุทธบูชามาหาเตชบวันโตเหมือนกันเมื่อกล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเพื่อจะได้สดับสติปัญญา สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็ปรากฏ่าหมดแล้วจึงขออำลาก่อนขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี